สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผม เล้งถนัดสอนนะครับ ก็ จะมาคุยกันเรื่องของ คำศัพท์ภาษาอังกฤษ ที่ใช้เกี่ยวกับกฎหมายนะครับ วันนี้เราจะมาดู คำว่าหมายเรียกกันนะครับ หมายเรียกนะครับ นี่ผมก็ไปดู เดี๋ยวช่วงแรกนี่มันจะเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออ่านก่อน อ่านความหมาย แล้วก็มาดูศัพท์ภาษาอังกฤษกันก่อน แล้วหลังจากนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาแปลกันนะครับ A summons นะครับ A summons ตัวนี้ก็คือ หมายเรียกนะครับ หมายเรียก หมายเรียก คราวนี้ ถัดไปเลยนะครับ A summons is a form prepared by the plaintiff. Plaintiff นี่ก็คือโจทก์นะครับ plaintiff โจทก์ and issued by the court. Issue นี่ก็คือ ออกโดยนะครับ ออกโดย ออกโดยนะครับ ออกโดยใคร A court ก็คือศาลนั่นเอง That informs the defendants. Defendant นี่ก็คือจำเลย นะครับ จำเลย จำเลย That they are being sued or required to appear in court. Appear นี่คือมาปรากฏตัว นะครับ มาแสดงตนมาปรากฏตัวนะครับ ปรากฏตัว in court ก็คือให้มาปรากฏ มา appear in court เดี๋ยวเราค่อยแปลกันอีกทีอันนี้เราแปลดูคำศัพท์ไปก่อน It may be served by a sheriff. Sheriff นี่นายอำเภอ เนาะนายอำเภอ Or other authorized persons. Authorized person นี่ก็คือคนที่มีอำนาจนะครับ Authorized person คนที่มีอำนาจ such as the process server. Process server ก็คือคนเดิน พนักงานเดินหมายศาลนะครับ พนักงานเดินหมายศาล ตัวนี้นะครับ พนักงานเดิน หมายศาลเดินหมายเรียกนั่นแหละหมายศาลนะทีนี้โอเค เดี๋ยวถัดไปเลยนะครับ In the context of the civil case อันนี้เราพอทราบไหมครับ civil ก็คือ civil case นี่ก็คือ civil นี่คือแพ่งนะครับ ในกรณีความแพ่งนะครับ ในกรณีของความแพ่ง In the context ในบริบทหรือว่าในเกี่ยวกับคดีแพ่งนะครับ In case from Nebraska อันนี้ก็เป็นรัฐหนึ่งของอเมริกา ซึ่งเขาจะยกตัวอย่างขึ้นมานะครับ Explain that the summons is an instrument instrument ก็คือเป็นเครื่องมือนะครับ Explain นี่ก็คือคำอธิบายเนาะอธิบาย อธิบาย a summons ก็หมายเรียกเมื่อกี้นี้ที่แปลไปก่อนหน้านั้น instrument นี่แปลว่าเครื่องมือนะครับ เครื่องมือ เครื่องมือในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเครื่องมือแบบเครื่องจักรเครื่องกลอะไรแบบนั้นนะ ก็เป็นคล้ายๆกับว่าเป็นเอกสารเครื่องมือทางด้านเอกสารนะครับ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะครับ Used to provide อ่ะเดี๋ยวผมเขียนหน่อยก็ได้เครื่องมือเนาะ Used to provide ก็คือเพื่อใช้เพื่อนะครับ ใช้เพื่ออะไร notice notice ที่เราพูดกันว่ายื่น notice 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 ก็คือตัวนี้นะครับ notice ก็คือto provide ก็คือยื่นให้ notice ก็เป็นการให้รู้แจ้งเตือนอะไรงั้น to a party of civil proceeding ก็คือparty of civil proceedings ก็คือเป็นคู่ความทางแพ่งนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็คือแปลคู่ความนะครับทางแพ่ง อันนี้เราพูดถึงคำศัพท์ก่อนนะครับ and the opportunity opportunity ก็แปลว่าโอกาสนะครับ โอกาส To appear ปรากฏนะครับ appear and heard ก็คือเพื่อที่จะมาปรากฏ and heard ก็คือรับฟังนะครับ รับฟัง A summons informs the defendants that they have a certain number of the days response to the lawsuits or appear in the court. ก็หมายเรียกก็มาเป็นการแจ้งเตือนเนาะ หมายเรียกเนี้ย inform ก็คือแจ้งเตือนนะครับ defendant ก็คือจำเลยนะครับ that they have a certain number ซึ่งมันจะมีการบอกช่วงวันที่แน่นอนนะครับ เพื่อที่มันจะมีก็คือหมายเรียกนะมันจะมีกำหนดวันที่แน่นอนนะ a certain of number นะ a certain of number of day นะ a certain number of days ก็คือจำนวนวันที่แน่นอน to respond to the lawsuit ก็คือ respond นี่จริงๆมันแปลว่าตอบเนาะตอบสนองอะไรแบบนั้นนะครับ ตอบสนอง หรือในที่นี้ก็คือเหมือนกับว่ามาปรากฏตนแสดงตัวนะครับ ต่อหน้าศาลนะครับ โอเคเนี่ย appear เนี่ยปรากฏตนต่อศาลนะครับ court ก็คือศาลนะครับ appear ปรากฏตัวนะครับเดี๋ยวมาดู paragraph ที่ 2 นะครับ In the context of criminal case, a summons can be served on defendants facing minor criminal charge and used as an alternative to an arrest warrant. ก็คือในกรณีนี้พูดถึงเคสของอาญานะครับ หมายเรียกเนี่ยก็เป็นการที่เรียกให้กับใช้เรียกจำเลยนะครับ ในกรณีที่ facing นะในกรณีที่เขามีคดีอาญาเล็กน้อยนะครับ minor นะครับก็คือ criminal นี่ก็คือความผิดทางอาญานะครับ charge ก็คือ charge นะที่เราบอกว่าถูกแจ้งข้อหานะครับเนี่ยถูกแจ้งข้อหา charge นี่ก็คือในกรณีที่มีโทษมีถูกคดีอาญานั่นเองนะครับ ถูกคดีอาญาเล็กๆน้อยๆนะ facing minor criminal charge นะครับ and used as an alternative to an arrest warrant. อันนี้ arrest warrant นี่ก็คือหมายจับนะครับ arrest นี่มันแปลว่าจับ warrant arrest warrant นี่มันแปลว่าหมายจับนะครับ เดี๋ยวผมเขียนตรงนี้ไปเลยนะ เพื่อนๆ ไม่เป็นไรเนาะมันคือหมายจับนะครับ This case from Mississippi Missouri นี่ก็คือเป็นรัฐรัฐหนึ่งของอเมริกา ซึ่งอันนี้ผมเอามาจากข้อมูลเนี้ยผมนำมาจากอินเทอร์เน็ต ซึ่งมันจะเป็นข้อมูลของมหาวิทยาลัยคอเนลนะครับ เขาก็มีอธิบายคำศัพท์พวกนี้ไว้นะครับ ผมก็มาแปลให้เพื่อนๆฟัง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ความหมายหรือการใช้หรืออะไรเงี้ยก็สามารถเข้าใจได้ในนักกฎหมายของคนไทยเราเนี่ยก็สามารถเข้าใจได้ เพราะว่ามีคำอธิบายเหมือนกัน เข้าใจได้เหมือนกันใช้เหมือนกันนะครับ แต่ของเขาเนี่ยจะยกกรณีที่เกิดในคดีต่างๆ ตามรัฐต่างๆ มาด้วยอย่างเช่นอันนี้นะครับ This case from Missouri นะครับ explains that the summons is more or less a notice or an invitation to a defendant to come to court at a certain time and answer to a certain charge so that he may not be subject to inconvenience and embarrassment of an arrest. อันนี้ก็คำศัพท์อันนี้ก็มีอะไรอ่ะ invitation นี่ก็คือแปลว่าเชิญ นะครับเชิญ defendants เมื่อกี้เราทราบไปแล้ว ก็คือจำเลย to come to court ก็คือให้มาที่ศาลนะครับ in a certain time ก็ในเวลาที่แน่นอน มีกำหนดเวลาที่แน่นอนนะครับในเพื่อที่จะ answer นี่แปลว่าตอบนะครับ a certain charge ก็คือ ใน ข้อหาใด ข้อหาใดๆนะครับ ซึ่งเขาเนี่ย that may be not ซึ่งเขาอาจจะไม่ถูก subject นั่นคือถูกแจ้งข้อหาถูกดำเนินคดี นะครับ ซึ่งเขาอาจจะไม่ถูกดำเนินคดี ซึ่งมันจะก่อให้เกิดความไม่สะดวก อันนี้คือ inconvenient เนี่ยแปลว่าความไม่สะดวกนะครับ ความไม่สะดวก ส่วน embarrassment นี่ก็คือความ ลำบากใจนะครับ ความลำบากใจได้ ถ้าเกิด of an arrest arrest เนี่ยแปลว่าจับกุม อันนี้ หลังจากที่เรา อ่านกันไปแล้วทีนี้เรามาแปลกันเลยนะครับ ก็เป็นประโยคแรกเมื่อกี้นี้นะครับ เนี่ยเขามีคำแปลไว้แล้วนี่นะครับ A summons is a form prepared by the plaintiff ก็คือหมายเรียกนะครับเป็นแบบฟอร์มที่โจทก์จัดทำและออกโดยศาล นะครับ เพื่อ แจ้งให้กับจำเลยทราบเห็นไหมครับ ว่ากำลังถูกฟ้องหรือจำเป็นจะต้องปรากฏตัวในศาลนะครับนี่ A court that informs the defendants that they are being sued or are required to appear in the court ก็คืออันนี้ก็คือกำลังถูกฟ้องหรือจำเป็นจะต้องมาปรากฏตัวในศาลนะครับ อาจให้บริการโดยก็คือคนอาจให้บริการโดยในที่นี้ก็คือ it may be served by a sheriff เนี่ยเมื่อกี้นี้ที่แปลไปเมื่อกี้นี้ก็คือว่า ไอตัวหมายเรียกอันนี้อาจจะ ใน นี้นะครับเขาก็แปลว่าอาจจะให้บริการโดยก็คือหมายความว่าคนที่จะเอาหมายเรียกอันนี้ไปติด แจ้งให้จำเลยทราบเนี่ยก็อาจจะทำโดยนายอำเภอ หรือ ผู้มีอำนาจอื่นๆก็คือพนักงานเดินหมายศาลนั่นพนักงานเดินหมายนะครับ such as the process server ก็คือพนักงานเดินหมายศาลนะครับหมายศาล คราวนี้paragraph ที่2นะครับก็มีคำแปลไว้ให้ เรียบร้อยแล้วผมแปลไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ In the context of civil case อันนี้ในบริบทของคดีแพ่งใช่ไหมครับ อันนี้ก็มีกรณีตัวอย่างที่เกิดที่รัฐรัฐหนึ่งชื่อรัฐ เนบราสกาซึ่งเขาก็จะมีคำแปลของเขาอยู่นะครับว่า อธิบายว่า a summons ก็คือหมายเรียกนี่คืออะไรนี่ไงนะครับ instrument ก็เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการแจ้งฝ่ายที่ดำเนินคดีแพ่งนะครับ แจ้ง ไปยังฝ่ายที่ party of a civil proceeding นะครับ แจ้งไปยังฝ่ายที่จะ ดำเนินคดีแพ่งและ แจ้งโอกาสให้มาปรากฏตัวและรับฟัง ก็คือแจ้งให้จำเลยนั่นแหละ มาปรากฏตัวแล้วก็มารับฟังข้อกล่าวหานะครับ and be heard ก็คือเนี่ยมารับฟังข้อกล่าวหานั่นเอง นะครับ หมายเรียกแจ้งให้จำเลยทราบและ หมายเรียกนี้นะครับจะแจ้งให้จำเลยทราบว่ามีช่วงระยะเวลาหนึ่งในการต่อสู้คดีหรือปรากฏตัวในศาล นะครับก็ซึ่งหมายเรียกนี้ก็จะมีช่วงระยะเวลา number of day ก็คือมีช่วงระยะเวลาที่ จำเลยเนี่ยจะมา ให้การต่อศาล นะครับ ซึ่งเราก็ทราบอย่างเช่น หมายเรียกหลังจากที่คุณได้รับหมายเรียกแล้วภายในกี่วันนะคุณต้องมา ยื่นคำให้การ10 วันใช่ไหมครับเนี่ยแบบนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งมันเป็นหมายเรียกเนี่ยก็มีการกำหนดระยะเวลาที่แน่นอนไปนะครับ อันนี้paragraph สุดท้าย In the context of criminal อันนี้เขายกในกรณีของคดีอาญานะครับ criminal case ในคดีอาญาก็ แล้วเขาก็ให้ความหมายของว่า summon คืออะไร หมายเรียกคืออะไร A summons can be served on a defense เนี่ยเราก็มาดูนะครับ ก็คือ สามารถที่จะ ในบริบทของคดีอาญาเนี่ยก็คือส่งหมายเรียกเนี่ยก็สามารถที่ส่งให้จำเลยที่ถูกตั้งข้อหา คดีอาญาซึ่งมีความผิดเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ใช้เป็นทางเลือกแทนหมายจับ ก็คือหมายเรียกเนี่ยมันก็จะ ใช้ในการแจ้งให้กับผู้ ถูกกล่าวหาเนี่ยมาแสดงตน มาให้การ มันยังไม่หนักถึงกับหมายจับอย่างในเมืองไทยเราเนี่ยก็มีหมายเรียกออกหมายเรียกกี่ครั้งอ่ะถ้าเกิดไม่มาเนี่ยสองครั้งหรือสามครั้งใช่ไหมครับเราก็จะออกหมายจับใช่ไหมครับ นี่แต่ว่าในวันนี้เราแปลคำว่า summons แปลว่าหมายเรียกอย่างเดียวนะครับ และคดีเขาก็ยกตัวอย่างคดีในรัฐ มิสซูรีมานะครับในรัฐมิสซูรีเขาก็จะมีคำอธิบายคำว่าหมายเรียกไว้ด้วยนะครับ ในรัฐมิสซูรีเนี่ยเขาก็อธิบายคำว่าหมายเรียกไว้ด้วยนะ explain คืออธิบาย ที่เราดูคำศัพท์ไปเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้นะครับ A summons is more or less notice นะ A summons ก็คือคล้ายๆกับว่าเป็นหนังสือนะครับเชิญนะ invitation ก็เชิญ นะ ก็เป็นการบอกกล่าวหรือว่าเชิญจำเลยให้มาศาลนะครับในเวลาที่กำหนดนะครับและให้การต่อ ข้อกล่าวหาบางประการนะครับก็คือมาให้การต่อ ข้อกล่าวหาที่โจทก์ ได้ ฟ้องคดีต่อศาล นะครับเพื่อจะได้ไม่ตกอยู่ในภายใต้ความไม่สะดวกแล้วก็ความลำบากเมื่อมีการจับกุมก็คือถ้าเกิดการจับกุมขึ้นเนี่ย คือหมายเรียกเนี่ยเรียกให้ มาให้การมาแสดงตน แต่ถ้าเกิดไม่มา มีหมายจับแล้วก็ถูกจับกุมก็จะทำให้ มีความยุ่งยาก มีความไม่สะดวกกับ ตัวของผู้ถูกกล่าวหาเองนะครับ วันนี้ก็ จบนะครับ เราก็ได้ทราบความหมายของคำว่า Summons ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าก็จะหาคำศัพท์อื่นๆมาอธิบายให้เพื่อนๆที่เรียนกฎหมายหรือว่าสอบทนาย เตรียมสอบทนายความหรือว่าเป็นทนายความแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้ แล้วกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับผมด้วยนะครับสำหรับเล้งถนัดสอนนะครับ ถ้าชอบก็ subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า